สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวย1คันนะครับคันนี้ให้ผ่อนได้นะครับรถปีใหม่ปี 2011 นะครับผ่อนเดือนละประมาณ 4,900 นะครับก็ลองไปคำนวณไปเช็คกันดูนะครับสำหรับพี่น้องที่เครดิตดีนะครับถ้ามีเงินดาววางเข้าไปด้วยก็ผ่อนชิวๆอยู่ครับเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับใครชอบสนใจไปทดลองขับเจรจาราคากันดูอีกทีนะครับ นี่เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมครับหาย ราคาลงมาค่อนข้างจะยากนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าราคาสวยครับลองชมดูก่อนได้เลยนะครับไปทดลองขับได้นะครับรถอยู่ที่แถวเส้นถนนกาญจนานะครับย่านบางแคใครสนใจไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ สีสวยครับทุกอย่างเนียนหมดครับเช็คดูได้นะครับพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับบางทีตัวนี้เขาก็เรียกหน้าฉลามนี่แหละครับ มันดูเท่นะครับก็ลองชมดูนะครับตัวนี้ของแต่งเยอะคนนิยมนะครับเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เลยนะครับใน EX ขับ Mitsubishi ขับในแฟนเพจ Facebook จะได้ข้อมูลทั้งการซ่อมบำรุงการดูแลและของแต่งนะครับ ไปเช็คดูได้มีอู่เก่งๆร้านเก่งๆที่ไหนอาการแบบไหนที่จะต้องพึงระวังข้อดีข้อเด่นเป็นอย่างไรเข้าไปศึกษาดูก่อนได้นะครับสำหรับคันนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับก็จะได้รู้ว่าเราชอบเราก็จะได้ไปศึกษาเพิ่มนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะนำรถมาใช้นะครับ สภาพสวยนะครับภายในถือว่ายังเนียนมากๆเลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ ชมดูก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบเครดิตดีตัดสินใจโทรเจรจานะครับสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับพี่น้องก็ตัดสินใจตามงบประมาณตามความชอบตามความพร้อมนะครับรถมีให้เลือกเยอะขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมแค่ไหนแบบไหนก็ลองตัดสินใจได้เลยนะครับ คันนี้ก็สวยครับเดิมๆไม่มีชนหนักหน้าเดิมหลังเดิมหมดครับ ลองชมดูได้เลย สวยๆเลยครับ